เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ พ้อกับจ๊อดหนองบ้านครับ มื้อนี้ว่างๆ จ๊อดหนองบ้านก็จะเอาตอกออกไปเทสครับผม ตอกคู่นี้เข้าใหม่ครับผม เป็นตอกเนื้อ ยังว่างครับ ยังทันได้ติดจองนะครับ จะเอาไปเทสมื้อนี้ครับผม จั่งใดก็มาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันครับผม กับจ๊อดหนองบ้านนะครับผม ออกไปมื้อนี้แล้วครับ ติดตามชมนำกันนะครับ เรียบร้อยครับผม คู่นี้เลยครับ ขออนุญาตเก็บแต้มครับ ครับผม จ๊อดหนองบ้านครับผม ขออนุญาตเก็บแต้มครับ ตอกหมานครับ คู่นี้ครับผม เจิมเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ จ๊อดหนองบ้านครับผม ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับผม สวยๆ ครับ ขออนุญาตเก็บแต้มครับ ตัวใหญ่ผม เก็บอีกแต้มครับผม กับผลงานตอกคู่นี้เลยครับ ยังว่างครับผม สนใจก็ติดต่อได้ครับ จ๊อดหนองบ้านครับผม ขอบคุณครับ ครับผม ผลงานสั่นตอกมื้อนี้ครับผม เก็บสองแต้มครับผม สำหรับตอกเนื้อคู่นี้ครับผม ยังว่างนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องจ๊อดหนองบ้านคนสั่นตอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องจ๊อดหนองบ้านคนสั่นตอกกันด้วยครับ สวัสดีครับ